ผลตอบแทนของความดี เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคุณกวิน ผู้ตั้งมั่นอยู่ในความดี จนได้รับสิ่งดีๆตอบแทนในที่สุด หลังจากที่คนขับรถในบ้านของคุณกวินถึงแก่กรรมลง คุณกวินจึงได้รับคนรถใหม่ชื่อนายวันชาติมาทำงานแทน นายวันชาติตั้งอกตั้งใจทำงาน จนเป็นที่ไว้วางใจของคุณกวินและภรรยา หลังจากผ่านไปเพียงสามเดือนคืนหนึ่ง ก็เกิดเคราะห์หามยามร้าย มีขโมยเข้ามาลักทรัพย์ในบ้าน ทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่หายเป็นทองรูปพรรณที่ภรรยาของคุณกวินสะสมเอาไว้ นายวันชาติก็หายตัวไปพร้อมกัน พวกเราจึงลงความเห็นว่า นายวันชาติน่าจะมีส่วนร่วมในเรื่องที่มีขโมยขึ้นบ้านในครั้งนี้หลังจากนั้นคุณกวินจึงตัดสินใจที่จะขับรถเอง วันหนึ่ง เมื่อคุณกวินกำลังขับรถไปทำธุระแถวแถวสะพานขาว เห็นรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง ขับฝ่าไฟแดงอย่างเร่งรีบ และเฉี่ยวเข้ากับแม่ค้าหาบเร่ที่กำลังข้ามถนน จนหาบและไม้คานกระเด็น ข้าวของหกกระจัดกระจาย ก่อนจะเร่งเครื่องหลบหนีไปคุณกวินตัดสินใจจอดรถและตรงเข้าไปช่วยพยุงแม่ค้าเข้าไปพักข้างถนน และช่วยเก็บเศษสตางค์ที่ตกเรี่ยราดมามอบให้ คุณกวินรู้สึกสงสารแม่ค้ามาก เพราะเห็นแกมีอายุมาก คาดคะเนไม่ต่ำกว่าหกสิบ เป็นวัยที่ไม่น่าจะมาหาบเร่ขายของเลย ควรจะอยู่เฝ้าบ้านเรือน คอยดูลูกหลานมากกว่า จึงถามว่า ยาย เจ็บมากหรือเปล่า ไม่มากหรอกคุณ รู้สึกแขนขาถลอกแสบๆ ขัดนิดหน่อย ยาย อยู่ที่ไหน ฉันจะพาไปส่งบ้านให้ แกอิดเอื้อนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมตกลง คุณกวินขนข้าวของทั้งหมดขึ้นบนรถ ระหว่างทาง คุณกวินแวะคลินิก เพื่อให้คุณหมอทำแผลให้ยายก่อนจะพาไปส่งที่บ้าน สักครู่หนึ่งก็ถึงบ้าน แม่ค้าชราก็เชิญให้คุณกวินเข้าไปในห้อง จึงได้พบกับลูกสะใภ้ของยาย นอนป่วยอยู่บนที่นอนสกปรก มีเด็กหญิงและเด็กชายสองคน แต่งตัวมอมแมม กำลังนั่งเล่นกระป๋องนมอยู่ข้างๆ หญิงชราบอกว่า นี่ค่ะคุณ ลูกสะใภ้ดิฉัน มันเป็นไข้มาหลายวันแล้ว นี่ก็หลานๆทั้งสามคนนี่แหละค่ะ ไม่ทราบว่าจะทำอะไรเลี้ยง ก็ต้องรับขนมไปขาย พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันตายไปวันๆหนึ่ง ธรรมดาแกก็ไปขายขนม แต่แกป่วย ดิฉันก็ต้องไปขายแทน แล้วลูกชายของยายล่ะ เดิมมันขับรถแหละคุณ นี่มันหายหัวไปหลายเดือนแล้ว บ้างก็ว่ามันไปอยู่บางกะปิ บางคนก็บอกว่ามันติดตาราง มันอยู่ก็เหมือนไม่อยู่ เพราะมันไม่เคยหยิบยื่นเงินให้ใช้เลย ยายตอบด้วยความน้อยใจ คุณกวินมองดูแล้วอดสังเวชใจไม่ได้ จึงอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้ นี่ยาย ฉันมอบเงินนี้ไว้ให้ใช้ก่อนนะ รับเอาไว้เถิด เอาไปซื้อเสื้อผ้าให้เด็กๆ ซื้ออาหารดีๆให้ลูกสะใภ้ หญิงชราน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจ โอ้พ่อคุณ พระมาโปรดยายแล้ว ยายดีใจจนพูดไม่ถูก ท่านให้เงินยายมากมายอย่างนี้ วันนี้ยายนึกว่าจะอดแล้ว ขายขนมก็ขาดทุน ข้าวสารก็ไม่มี ค่าเช่าก็ยังไม่ได้ให้เขา ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครช่วยเหลือยายอย่างที่คุณทำเลยสักครั้งเดียว คุณกวินกลับบ้านด้วยหัวใจอิ่มเอิบสบายใจ หลังจากนั้นคุณกวินก็คอยแวะไปเยี่ยมเยียนและหยิบยื่นเงินทองช่วยเหลือยายและครอบครัวอยู่เสมอ ส่วนลูกสะใภ้นั้นเมื่อหายเรียบร้อยก็ออกค้าขายเล็กๆน้อยๆตามเดิม ยายจึงไม่ต้องลำบากมากนัก วันหนึ่ง คุณกวินไปเยี่ยมตามปกติ ก็ได้พบกับวันชาติ คนขับรถที่หายตัวไป ยายบอกกับคุณกวินว่า เจ้าชาติลูกชายอีฉันเจ้าค่ะ มันไปติดตารางมา อีฉันบอกมันว่า ท่านเป็นผู้มีพระคุณมาก ท่านได้กรุณาจึงได้อยู่เย็นเป็นสุขมาถึงทุกวันนี้ ออกจากคุกคราวนี้ เจ้าชาติมันบอกว่า มันจะกลับตัวเป็นคนดี ต่อไปนี้ยายคงไม่ต้องลำบากแล้ว เพราะลูกชายมันกลับมาคอยดูแล วันชาติก้มลงกราบน้ำตาไหล ด้วยไม่นึกว่าผู้ที่อุปการะแม่ของเขาคือเจ้านายเก่าของเขานั่นเอง รุ่งขึ้นขณะที่คุณกวินกับภรรยากำลังกินอาหารอยู่ มีคนมาบอกว่าวันชาติมาหา เขาจึงเข้ามากราบเท้าคุณกวินและภรรยา ในมือถือห่ออะไรบางอย่างก่อนจะสารภาพว่า ท่านครับ ผมได้ทราบจากแม่ผมว่า ได้ท่านเป็นผู้อุปการะ พร้อมทั้งลูกและเมียผม ให้ได้รับความสุขสบาย ก่อนนี้ผมเคยเป็นคนชั่วเลวทราม บังอาจลักทรัพย์ของท่านไป บัดนี้ผมนำเอาของมาคืนแล้ว ทุกอย่างของท่านคงอยู่ครบ ผมไม่ได้แตะต้องข้างในเลย เพราะเมื่อลักของท่านไปแล้ว ก็ไปฝังไว้ที่กลางสวนแห่งหนึ่ง กลัวท่านจะแจ้งตำรวจจับ แต่พอฝังอยู่ไม่ทันไร ก็มีเพื่อนมาชวนไปปล้น ผมก็ไปด้วย แต่แล้วก็เสียรู้เจ้าทรัพย์ ซึ่งรู้ล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้ว เพราะสายลับหักหลัง นำความไปบอกเจ้าของบ้าน ตำรวจล้อมจับได้ทั้งหมด ผมจึงถูกนำขึ้นศาล ศาลตัดสินจำคุก ผมรับสารภาพจึงได้ลดหย่อนผ่อนโทษบ้าง พอผมออกจากคุกก็ตรงเข้าไปในบ้าน นึกว่าคงพบแม่อยู่ในสภาพที่แย่ ลูกและภรรยาผมคงลำบาก แต่เมื่อไปถึงกลับตรงกันข้ามกับที่คาดไว้ แม่และลูกเมียอยู่สุขสบาย ลูกๆได้เข้าเรียน เมื่อได้ทราบว่าท่านเป็นผู้อุปการะ ผมรู้สึกเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ผมจึงได้ไปขุดเอาของที่ผมรักไปมาคืน และกราบขอโทษด้วย วันชาติเปิดห่อผ้าออกก็พบว่าเป็นทองรูปพรรณที่หายไปอย่างครบถ้วน ภรรยาของคุณกวินรับห่อผ้าด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พวกเราดีใจมากที่วันชาติสำนึกผิดและกลับตัวเป็นคนดี ภรรยาของคุณกวินเอ่ยขึ้นด้วยความเอื้ออารี ผมหวังว่าท่านทั้งสองคงจะให้อภัยผมนะครับ ท่าทางที่สำนึกผิดด้วยใจจริง ทำให้คุณกวินและภรรยาแน่ใจ ว่าเขาจะกลับตัวได้แน่ คนเราแม้จะพยายามเป็นคนดีอย่างไร หากมีสิ่งแวดล้อมบีบบังคับ อาจเปลี่ยนจิตใจภายหลังก็เป็นได้ หลังจากวันนั้นไม่นาน คุณกวินได้พาวันชาติไปฝากทำงาน ณ ที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเป็นสุขต่อไป การที่คุณกวินและภรรยาได้ยึดมั่นและปฏิบัติแต่ความดี และคอยช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากในยามที่มีโอกาส จึงช่วยให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิต แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีลาภลอย ถูกหวยรวยทรัพย์ แต่การที่พวกเขาได้ข้าวของเงินทองที่หายไปแล้วคืนมาทั้งหมด ก็นับว่าเป็นรางวัลแห่งการทำคุณงามความดีในครั้งนี้แล้ว